One, two, three, four.
Let's go now.
สวัสดีครับทุกคนครับโอ้โหตอนนี้ผมขออนุญาตมาทำคลิปในช่องของลูกชายนะครับ Flintzaghi Channel นะครับผมนี่เป็นช่องลูกชายนะครับผม bomzaghi4 นะครับเพราะว่าตอนนี้น้องฟินป่วยอยู่นะครับผมเปื่อยอยู่นะครับนอนพักอยู่นะฮะขอกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับผมแต่แพ็คใหม่มานะครับผมน้องอยากได้ผมก็เลยขออาสาเปิดให้แล้วกันนะครับเปิดให้แพ็คใหม่มีทองอยู่แค่650นะครับแล้วก็เมื่อกี้ login ได้มาอีก50นะครับก็เป็น700นะครับหมายความว่ามีโอกาส 7 ครั้งนะครับสำหรับแพ็ค2แพ็คใหม่นะครับผม Young Star กับ Asia Star จริงๆซอนก็อยากได้นะครับแล้วก็มันไปอยู่ในแพ็คเอเชียซึ่ง นักเตะตัวอื่นในแพ็คเอเชียมันค่าพลังมันไม่เด่นเท่าซอนนะครับซอนนี่ค่าพลังเด่นสุดตันถึง100นะครับสำหรับซอนฮึงมินนะครับผมฟินก็เลยบอกว่าอยากได้3ตัวในแพ็คหลักของ Young Star ก่อนนะครับผมเป้าหมายที่1ฟิลโฟเดนเป้าหมายที่1นะครับโฟเดนตัน99ร่างนี้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปช่องbomzaghi4นะครับว่าน่าเสียดายที่ยืนปีกขวาไม่ได้ยืนปีกขวาสูงไม่ได้นะครับค่าพลัง drop นะครับผมตัน99สำหรับฟิลโฟเดนนะครับเป็นร่างที่ค่าพลังสูงที่สุดนะครับผมตัวที่2นะครับจะเมาโมเซล่าใน98นะอยู่ไหนนี่98นะครับโมเซล่าอย่าได้โมเซล่าด้วยนะครับแล้วก็เป้าหมายที่3นะครับก็คือชุนกุนเด้ครับกุนเด้ร่างนี้ตัน99เลยนะครับอุ้ยค่าพลังสูงมากจริงๆในแพ็คนี้มันก็จะมีตัวอื่นที่ค่าพลังสูงอีกอย่างดอนนารุม่าเนี่ยอาจจะทำได้ถึง99หรือเปล่านะครับผมถ้ากด auto ได้98นะครับแต่เอาละเอาแค่3ตัวตามเป้าหมายตามที่ฟินมอบหมายภารกิจมาให้พ่อเปิดนะครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดทองเหลือเดี๋ยวไปลุ้นซอนด้วยอีกสัก100อะไรงี้นะฮะขอดู ID นี้นิดนึงนี่ ID ที่แบบปั้นฟรีมานะครับผมยังไม่ค่อยมีตัวดีเท่าไหร่แต่ก็เป็น ID ที่ไม่ได้เติมเลยนะครับเอ้ยรู้สึกเติมไป35บาทเติมไป35บาทตอนเปิดแรดฟอร์ดตั้งแต่นู้นเลยนะครับ ตอนที่มันมีทองลดราคาโปรลดราคามาก็เลยเติมไป35บาทขำๆนะมาครับมี700นะครับเปิดได้7ครั้งแต่ว่า2แพ็คนี้เปิดได้ไม่จำกัดนะครับแต่ว่าทองเรามีแค่700นะครับดูซิว่าจะได้เป้าหมายตามต้องการหรือเปล่านะครับผมโฟเดนโมเซล่ากุนเด้นะฮะ3ตัวนี้นะครับผมร้อยแรกแตกเลยเปล่าไป ร้อยแรกครับทองมีจำกัดแต่ของงัดหน่อย มาเลย ไปพรีเมียร์ลีกโฟเดนก่อนเลยครับ พรีเมียร์ลีก เฮ้ยลีกวันเฮ้ยลีกวัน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 ดอนนารุม่า ดอนนารุม่า98 auto ไม่แน่ใจว่าทำถึง99ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงจะรีวิวเต็มๆให้รับชมกันทั้งช่อง bomzaghi4 แล้วก็บอมสกี้รีวิวนะครับไปกดติดตามกันด้วยนะฮะถ้าเกิดใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องลูกชายด้วยนะครับผมช่อง Flintzaghi Channel ช่องนี้นะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราสองพ่อลูกด้วยนะครับผมอ่ะดอนนารุม่ามา1นะครับผมไปร้อยที่2ครับขอให้มีทองเหลือไปเปิดลุ้นซอนสัก100 200นะ ได้ไหมได้ไหมไปครับครั้งที่2ครับ ไปพรีเมียร์ลีกหน่อยขอโฟเดน ขอโฟเดนยืนหลักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอโฟเดนยืนหลักไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหลีก้าลีก้ากุนเด้ดิกุนเด้กุนเด้กุนเด้นะครับกุนเด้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  โอ้ไอดีนี้ต้องการกองหลังพอดีนะครับ เอาละ ได้ตามเป้าหมายแล้วมา1ตัวครับ ศูนย์กุนเด้ศูนย์กุนเด้มา โอเคสวยๆเหลือ500เราต้องการโฟเดนกับมูเซล่านะครับ โฟเดนมูเซล่าโฟเดนมูเซล่าไป ครั้งที่เท่าไหร่วะ3ครั้งที่3ครับ ไปพรีเมียร์ลีกให้น้องหน่อยขอโฟเดนเป็นตัวยืนก่อนนะครับ มูเซล่าไม่เป็นไรขอโฟเดน เปดี้ปะเนี่ย เปดี้มิลิเตานะลาลิก้า ไปไหนเปดี้โอ้ยเปดี้มีหรือยังเปดี้98ร่างนี้เปดี้ก็เก่งเนี่ยว่าฟินไม่ได้บอกมานะว่าอยากได้นะ โอ้โหเปดี้ครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวแอบฟังอยู่หรือเปล่านะเนี่ยตอนที่เปิดให้อยู่เนี่ยว่าไม่สบายอยู่นะครับผมเหลือ400ครับ400ใจผมอยากจะไปลุ้นซอนสัก100ว่ะเอาไหมไปลุ้นซอนสัก100ไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้โฟเดนเลยอ่ะขออีกรอบนึงก่อนละขอโฟเดนให้ได้สบายใจก่อนขอโฟเดนได้สบายใจก่อนนะครับ ไปขอโฟเดนให้ผมสบายใจหน่อยแล้วก็เอาทองเหลือสัก100 200ไปเปิดซอนหน่อยนะครับไปเปิดลุ้นซอนหน่อยนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ให้ฟินนะฮะ <laughs> ไอ้พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกมาไกเซโดไม่เอานะพรีเมียร์ลีกเฮ้ยไอ้โอ้โห มาติเนลลี่พรีเมียร์ลีกมันมีเยอะ โอ้พรีเมียร์ลีกมัน มีใครอีกอ่ะมีไกเซโด และใครอีกวะมีมาติเนลลี่นะซอนและใครอีกอะ โอ้ยลุ้นยากพรีเมียร์ลีกแต่ก็ขอไปพรีเมียร์ลีกนั่นแหละเราจะได้ลุ้นอ๋อหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วนี่นะบาเยิร์นยังไม่ออกเลยนะครับหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ไกเซโดกับโฟเดนนะครับถ้าพรีเมียร์ลีกนะแล้วตอนนี้เราเหลือทอง300นะครับผมขอให้ได้โฟเดนก่อนนะแล้วก็เอาทองไปลุ้นเปิดซอนเฮมินเพิ่มนะครับผมได้เปล่าวะมี700เนี่ยมีจำกัดเนี่ยแต่ของงัดหน่อยขอไปพรีเมียร์ลีกนะครับ อย่าไม่มีลีกนะไม่มีลีกนี้ไปบาเยิร์นทันทีเลยนะฮะ พรีเมียร์ลีกนะครับ มีแมงเม่ามาพรีเมียร์ลีกโอลิก้ามิลิเตา โอ้ย มิลิเตาร่างนี้97นะครับ ถ้า99จะแจ่มมากเลย99เหมือนกับร่างโชว์ไทม์นะแจ่มมากนะ โอ้ย มิลิเตาครับแล้วตอนนี้เหลือ200เท่านั้นเองทองเหลือ200เอาไงดีอะเหลือแค่200ครับทุกคนใจผมอยากจะเปิดซอนจังเลยอะแต่โฟเดนก็ยังไม่ได้เพเยโดวิก็เปิดไปแล้วนะครับได้เคียซ่ามาคามาวิงก้ามาแล้วก็ได้บูโน่มานะฮะไม่ได้เทนนะไม่ได้เทนโอ้ยซอนล่างตัน100ก็ยังไม่มีนะครับผมเนี่ย ครูเอ้ยแต่ปีกซ้ายมีแรดฟอร์ดอยู่แล้วแรดฟอร์ดขวัญใจฟินเพราะฉะนั้นเอาโฟเดนก่อนแล้วกันแต่โฟเดนมันก็ไปยืนปีกขวาไม่ได้นะล่างเนี่ยหรือว่าเปิดแพ็คละ100ไปไหมอ่ะเอาโฟเดนก่อนโฟเดนยังไม่ได้ครับ ขอพรีเมียร์ลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกให้น้องหน่อย พรีเมียร์ลีกให้น้องหน่อย พรีเมียร์ลีกให้น้องหน่อยนะครับ50 50อะถ้าพรีเมียร์ลีกอะหรือไคซิโดด้วย โอ้ไม่มีลีกอะไปบาเยิร์น โอ้โห คงไม่มีทองเหลือไปลุ้นเปิด ซอนแล้วครับแท่งเนี้ย อ้าวได้มูซิล่า โอ้ ได้มูซิล่าตามต้องการนะตามเป้าหมาย โอเค ก็ได้มา2ตัวนะตามเป้าหมายนะครับกุนเด้กับมูซิล่าแล้วเหลือ100สุดท้ายครับผมนักเตะในแพ็คเหลือ5ตัวจะได้โฟเดนอเป่าโฟเดนอเป่าไปครับเอาอันนี้แหละเพราะว่าคงไม่มีโอกาสได้ไปเปิดซอนแล้วล่ะครับมีเวลา7วันนะครับแพ็คนี้หมดวันจันทร์หน้านะครับอยู่น้อยเหลือเกินเนาะน่าจะอยู่สัก2สัปดาห์เนาะจะได้เก็บทองหน่อยนะพวกสายฟรีเนาะ มันอยู่น้อยไปหน่อยอ่ะ7วันแพ็คแบบนี้น่าจะอยู่ยาวๆหน่อยที่แพ็คแบบเนี้ยแพ็คอังกฤษอะไรพวกเนี้ยดีลักอะไรพวกเนี้ยเนาะโอ้การ์ดก็ไม่สวยอยู่เป็นเดือน2เดือนด้วยอ่ะเนี่ยเป็นนิกอะไรเนี่ยโอ้โหการ์ดก็ไม่สวยแต่อยู่นานมากเลยทีการ์ดดีๆแบบนี้เนี่ยอยู่แป๊บเดียวนะครับไปครับครั้งสุดท้ายครับขอโฟเดนทิ้งทวนให้น้องหน่อยนะฮะโฟเดนทิ้งทวนให้น้องหน่อยนะครับผมมีคนลุ้นอยู่มีคนลุ้นฟังเสียงอยู่ไป พรีเมียร์ลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ แมงเม่ามาทำงานหน่อยแมงเม่ามาทำงานหน่อยถ้าแมงเม่าไม่มานี่คือไปโอ้นั่นไง ไป บาเยิร์นไปเลยครับ เดลิกหรือเดวิส เดวิสโอ้เดวิสไม่แน่ใจว่าทำถึง99ได้หรือเปล่านะครับแต่ auto นี่98นะครับเดี๋ยวยังไงทยอยรีวิวให้รับชมกันนะครับฟิลโฟเดนยังไม่ได้ครับ โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปเล่นเก็บทองมาโอ้ยเดี๋ยวคงต้องเปิดเพิ่มนะครับเนี่ยเหลือ4ตัวในแพ็คนะฮะ4ตัวในแพ็คนะครับผมอีเวนต์เก็บทองเหมือนยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวขอดูอีเวนต์นิดนึงแล้วก็วันนี้เพิ่งรับ login ไป50ทองแล้วนะครับอุ้ยอีเวนต์เก็บทองเก็บหมดแล้วเหลืออันเนี้ยอีเวนต์เก็บทองนี้เก็บไปแล้วนะครับผมเหลืออีเวนต์ใหม่อีเวนต์ใหม่เจลีกที่มาวันนี้นะฮะได้อีกแค่50ทอง50ทองแล้วก็วันพฤหัสจะมาอีกรอบหนึ่งอีก50ทองก็เป็น100ทอง login ก็คงได้อีก50วันจันทร์อีเวนต์ใหม่มาตอน9โมงวันจันทร์หน้าไม่ทันและแพ็คหมดก่อนแพ็คหมด9โมงนะครับเพราะฉะนั้นเต็มที่ก็ได้อีก100นะฮะก็คืออีเวนต์เจลีก50ทองแล้วก็อีเวนต์วันพฤหัสอีก50ทองก็เป็น100ก็เปิดได้อีกรอบหนึ่งถ้าไม่เติมนะครับผมอันนี้ก็เป็น ID ที่เติมไปแค่35บาทตอนโปรทองมานะครับผมแล้วก็ไม่ได้เติมเพิ่มอีกเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมรายงานผลประกอบการกันหน่อยนะครับว่าใครเปิดได้ตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับมีทองจำกัดเหมือนกับ ID นี้ของผมหรือเปล่านะครับ ID นี้ของน้องฟินหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทองเรามีจำกัดเนาะใช้สอยอย่างประหยัดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจัดลงทีมแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวในช่อง bomzaghi4 กับ Bomzaghi Review นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง flintzaghi Channel กดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอกำลังใจให้น้องหายไวด้วยนะครับเอาละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ